ครัวหัวป่า นู่น นู่นกำลังทำกุ้ง อันนี้ทำลาบหมู เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว ใจร่มๆ คนหิว ลาล่าไปเอารถกันนั่น ล่านั่งรถไปก็ได้ลูกแหละ ไปเอารถอยู่ศูนย์พุ้น รถนั่นไปเขียบแก้ว นั่งรถไปกะปี้ เออ ถ้านั่งรถไป เดี๋ยวแม่ วันแม่ยังไม่เดินทาง วันพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ 25 เหรอ แม่ไป 27 นั่นแหละ เดี๋ยวดูว่าเวลากี่โมง เดี๋ยวไปถามว่าเขาขึ้นเวทีกี่โมง เขามากี่โมง ฮะ หยังก็ ซื้อครับ ลาซื้อแล้ว เดี๋ยวได้กินนะ แป๊บเดียว เออ ลาบเสร็จก่อน เดี๋ยวแม่เยียะน้ำพริก ลูกหลา ไปไหนหายแซ่บอะ รับรองลำ ฮะ แหละ ทำกับข้าว ลาบหมู ลาบหมู แม่ครัวหัวป่า พี่หญิงจ๋า พี่หญิงหิวข้าวกินก่อนเลยนะ ถ้าพี่หญิงไม่นี่นะ พี่หญิง พี่ต้อมบอกว่ากินข้างในนั่นก็ได้นะ ที่นั่งเนี่ย พี่หญิงบางที พี่หญิงหิว พี่หญิงต้องกิน ตรงไหนโน้นก็ได้ เอาไปไว้ตรงโน้นก็ได้ ถ้าพี่หญิงกับแฟนนะ บางทีแม่เขากินดึกอย่างเงี้ย หญิงไม่ได้ออกมากินสักที ต้อมบอกไปกินข้างในกันก็ได้นะลูก เด้อ ลูกสาว ข้างในก็จะอยากนะนั่นนะ
น้ำมันเก็บไว้ให้ทำไมเนี่ย
อะไรคะ เหรอ เก็บไว้ให้ทำไม มะเขือใช่ไหม
เนี่ยต้นหอมมาอยู่นี่ กันใช่ไหม เนื้อมันเหนียว
ของต้นแล้วนี่ใช่ไหม พี่หญิง
น้ำบอยบอก
ฮะ
เป็นน้ำไม่ว่านะ
เหรอ วันนั้นแม่ไม่ได้ถามว่าแฟนหญิงอะกินดิบไหม กินดิบไหม
ไม่รู้นะคะ ไม่
วันนั้นแม่เอาไว้ให้หน่อยหญิงแม่ไม่รู้
ทำที่ดิบ
ไปแม่ซับนี่ก่อน
พริกอะไร
โอ้โห อะไรอะเนี่ยเยอะเลย
มะเขือ
มะเขือ มะเขือ โอ้ ไหข้าว ไหข้าว เออ เดี๋ยวแม่เอาข้าวมาไว้ นึ่งข้าว พริกแม่นหมดเลยลูกเลย พริกกระจายเลย พริกแห้งแหละ เออ น่าว่าเข้าท่าชอบใจกัน เมียมลาว่าไปผ่อปุ้นแป้งขนาดว่าตีแมคโครอะ เออ เล่นซื้อสกำว่า ว่าอีปีถ้าซื้อมานี่เนาะ วางนี่
มะเขือสีม่วงๆ
ซื้อลูกเจียงใหม่ เอ้ย ซื้อลูกปากหนตางมันน่ะ
ไปที่
โอ้ อุปกรณ์คนมัน เออ กะนั่นกะ อันเผี้ยวไว้งัวไว้ควายง่ายว่ะเปิ้นว่า เออ นั่นน่ะ ปิงลึกปิงลึก มัดงัวง่ายว่ะ อันว่า มัดงัวมัดควายง่ายว่ะ เฮ้อ เฮ้อ เออ สะหัวถั่วเข้า เดินสะดวกละอี้กำนี้อะ กูเตี้ยจะไปเก็บหน่อเก็บหนัง ไปยาก เก็บผักเก็บไม้แหม ไม่ลืมไม้กลเข้า งัวควายหล่ามตังปุ้นก็ได้น่ะ ลูกเฒ่าจานน่ะ เป่งอันนะ เออ นั่นน่ะ มันใค่ปิ๊ก มันปิ๊กก็ไว้ ก็บ่เป๋นหยังกั๋นนะ มันใค่ปิ๊ก ชอบ งัวมันใค่ปิ๊ก พี่หญิง พี่หญิงจ๋า แม่เห็นพี่หญิงแล้วแม่ท้องใหญ่เนาะ แม่ก็ โอ้ เป็นห่วง ว่าหลังไม่ต้องไปไหนกับใคร ไม่ต้องไป อดเอา กลัวไปออกหนทาง
ใค่แอ่ว
ฮะ
ใค่แอ่วไปอยู่กับเขาแม่
เปิ้นแม่หันน้อง